รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่นั่นเองครับประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนนะครับและไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจที่สำคัญครับสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรซึ่งนี่คือสามเกลอสูตรใหม่วันนี้เราอยู่ที่หมู่หนึ่งครับบ้านท่าโสมตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ครับทุเรียนพันหมอนทองหนึ่งร้อยสามสิบต้นอายุปัจจุบันเก้าปีเธอเริ่มใช้ตั้งแต่อายุเขาได้ประมาณหกปีแต่เธอนั้นครับเป็นมือใหม่หัดขับก็ว่าได้เพราะได้มรดกตกทอดมาจากบิดาแล้วเธอก็เข้ามาทำเธอเลี้ยงกุ้งครับแต่พอมาทำสวนเธอบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยต้องมาศึกษาใหม่มารู้เรื่องใหม่แต่เธอก็บอกว่ามั่นใจว่ามันใช้ง่ายใช้ง่ายและที่สำคัญครับเธอบอกว่าไม่ต้องเติมอะไรก็ใช้แค่นี้ก็พอแต่ถ้าเติมก็เติมได้ง่ายผสมได้ง่ายสามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดีมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สักขีสโมสรนะคะ อาจารย์
โอ้โห บอกชื่อก่อนเลย
ค่ะ
นี่คือเจ้าของสวนสักขีสโมสรอีกท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ปรานอมนิยมการค่ะชื่อพี่หนิวค่ะค่ะ
พี่หนิวครับทำไมถึงพาผมมาสวนของพี่สักขีแห่งนี้ครับ
อยากให้ไปดูความสมบูรณ์ของต้นทุเรียนคือพี่เขียเป็นเพื่อนเขาทำสวนทุเรียนไม่เป็นเลยก็เลยบอกลองเปิดใจใช้คู่หูไหมเขาก็เปิดใจใช้ซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมเขาก็พอใจเนาะแต่พอมาเป็นสูตรใหม่เนี่ยก็ทดลองใช้กันมาหลายเดือนแล้วค่ะเขาก็พอใจซึ่งมันละลายง่ายต้นไม้สมบูรณ์ดอกดกอะไรเงี้ย
พี่ขีครับตอนที่ได้มรดกมาใหม่ๆนั้นนะพี่ขีมีความหนักใจยังไงกับสวนแห่งนี้ครับ
เราอะไม่รู้จักต้นไม้ฮะพอเรามาเห็นแล้วเราก็มองสภาพภายนอกเราว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนยอดมันมันไม่มีใบเราก็มองแล้วไม่สวยงามในสายตาเราอะฮะ
พอได้มาปุ๊บก็ต้องมานั่งศึกษาใหม่
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เจอกับพี่หนิวถูกไหมครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราเปิดใจเพราะว่าเราก็ไม่รู้มาเลยว่าก่อนหน้านั้นเขาใช้อะไรกับที่นี่
ก็คือพี่หนิวเขาจะพาไปเที่ยวทัวร์สวนของเขาอะฮะใบเขาเป็นยังไงยอดเขาเป็นยังไงลำต้นเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยฮะอาจารย์พอเราเห็นแล้วเราก็พึงพอใจเราก็เลยลองมาใช้ของเราดูอะฮะคือเขาก็บอกเราว่ามันใช้ง่ายลดต้นทุนแค่ตัวนี้ตัวเดียวเราไม่ต้องไปเอาสารเคมีทั้งหลายแหละมาผสมใช้เนี่ยสองตัวคือไคโตซานกับซองวนแผนเนี่ยสองอย่างแล้วก็ผสมยาลายาฆ่าแมลงตามฤดูกาลเนี่ยตามที่ว่ามันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
พอเราดูแล้วเนี่ยแล้วเราเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงชัดที่สุด
เราเราใช้เราจะพ่นประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันครั้งอาจารย์พอเราพ่นสักประมาณเดือนเราจะเห็นเลยว่าใบจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเขียวหนาขึ้นอะไรเงี้ยอาจารย์ลองจับใบดูถ้าเราหักหักม้วนๆอย่างเงี้ยใบมันจะไม่กรอบอาจารย์มันก็เป็นอย่างเงี้ยเขาว่าค่ะ
และสวนแห่งนี้เนี่ยเราทำสารหรือทำอะไรหรือเปล่าครับตาม
อ๋อไม่เคยทำสารเลยอาจารย์
นะครับ
ค่ะ
นี่ธรรมชาติล้วนเลย
ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะอาจารย์
โอ้ และเราเองก็มีความรู้สึกกับการเป็นธรรมชาติอย่างนี้เพราะเราเราก็ห่วงเรื่องของอะไรบ้างครับเรื่องของ
ก็ห่วงเรื่องสุขภาพเราเวลาเราเข้ามาดูสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาใช้สารเคมีอะไรเงี้ยมันก็อันตรายกับเรา
โดยความรู้สึกของเราเราเน้นออร์แกนิกอยู่แล้วตอนนั้นน่ะตอนที่เข้ามาไอ้ร้อยสามสิบต้นเนี่ยมันอายุประมาณหกปีถูกไหมครับตอนนั้นน่ะพอเราใช้สูตรเดิมน่ะผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ มันผลผลิตมันก็เหมือนว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นนะอาจารย์
รูปทรงของต้นไม้ผลไม้
สวยสวยรูปทรงสวยค่ะ
ได้น้ำหนักดี
ค่ะ
ตอนนั้นพี่ขีภูมิใจขนาดไหนครับกับผลิตภัณฑ์
เรามาถึงเราก็ใช้สิ่งนี้เลยไงแล้วก็ภูมิใจสุดๆแล้วเพราะเราไม่เคยใช้อย่างอื่นมาก่อนนี่ฮะอาจารย์มันก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้ว่าภูมิใจขนาดไหน
เปิดชีวิตมาก็เจอสวนที่
คู่หูเลยค่ะ
คู่หูเลยนะครับพี่หนิวครับขนาดนี้บริษัทก็ได้มีสูตรนะครับนวัตกรรมใหม่ทั้งเวอร์แพนอะมิโนนะครับแล้วก็ไคโตซานออลิโกแซคคาไรด์เนี่ยนะครับใช้ง่ายละลายไวเราได้ใช้มาสักกี่เดือนแล้วครับ
ก็น่าจะประมาณสักห้าเดือนได้คร่าวๆ
ตอนนั้นเอามาใช้แล้วเนี่ยทุเรียนเราเป็นอะไรอยู่ครับช่วงนั้นหมายว่าเป็นช่วงทำดอกเป็นช่วงช่วงทำอะไรหรือเปล่า
ช่วงทำใบค่ะ
ช่วงทำใบใช่ไหมครับ
ทำใบค่ะ
สูตรใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไงจากเดิมบ้างครับ
โอ้ใบมันก็จะแตกดีมากเลยอาจารย์แตกตามตามไอ้นี่ของมันนะถึงดิวมันก็แตกถึงดิวก็แตกก็ของเราอะเราใช้โดยคิดว่าพ่นลงดินเดือนละครั้งด้วยอาจารย์แล้วก็พ่นภายนอกต้นในทรงพุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งแรกก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะใบใหญ่มันจะออกดอกไหมกังวลมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็มาเองค่ะโดยที่ไม่ทำสารเลยก็ยังพ่นเท่าเดียวเหมือนเดิมนะคะอาจารย์ใบยังใหญ่อยู่เลย
ใบใหญ่เลยนะฮะพวกกิ่งก้านสาขาเป็นไงบ้างครับ
ก็ดูอวบขึ้นนะอาจารย์
พอใจกว่าเดิมไหม
ก็พอใจนะปีนี้พอใจมากค่ะอาจารย์แต่
ชื่นใจ
ค่ะ
ผมพูดแทนเนี่ยไม่ใช่เลยนะเพราะดูจากสีหน้าของพี่ขีคือน่าชื่นใจอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าคนละทมทุกข์ก็จะแบบก็ออกอ่ะก็ออกอ่ะ แต่อันนี้ก็ออกดีอะไรเงี้ยแววตาบ่งบอกว่ามีความสุข
ค่ะ
กับที่เราเข้ามาทำแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเองนั้นนะครับเข้ามาจับงานก็เพิ่งเป็นผู้ที่จะเป็นเศรษฐีทุเรียนเมื่อสามปีกว่าๆนี้เองถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์หลายครั้งที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันผสมรวมกันกับพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์ไหมครับคู่หูครั้งนี้
อ๋อตอบโจทย์ค่ะอาจารย์เพราะว่าของเราเนี่ยสามารถผสมพวกพวก white oil เงี้ย soya oil อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นพวกเคมีก็ได้แต่ของเราก็ไม่ได้ผสมเคมีแต่เหมือนเพียงแต่ว่าเราอะสามารถใช้ยาฆ่าแมลงหลายๆตัวแล้วก็ผสม soya oil ไปได้อาจารย์
ก็ถือว่าสบายขึ้น
ค่ะซึ่งครั้งก่อนนู้นน่ะมันผสมไม่ได้เขาต้องแยกเลยฮะคือไม่งั้นเราก็จะเสียค่าแรงเพิ่มขึ้นอย่างนี้เราผสมทีเดียวแล้วก็พ่นครั้งเดียวเสียค่าแรงครั้งเดียวค่ะอาจารย์
ก็ถือว่านอกจากลดต้นทุนด้านของแรงงานลงไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบำรุงพืชเนี่ยก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันง่ายถูกไหมครับไม่ต้อง
ใช่ถูกต้องค่ะ
ขั้นตอนมากดังนั้นวันนี้สิ่งที่เห็นก็คือดอกที่ออกมา
ค่ะ
เป็นการชื่นใจในระดับที่เรียกว่าระดับที่สอง
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีผลอีกก็เป็นระดับที่สาม
ค่ะ
ระดับที่สี่ก็คือเก็บเกี่ยวถูกไหมครับ
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะก็เพิ่มพูนจำเริญใจกันขึ้นไปเลยทีเดียวเออแล้วได้ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินไหมครับ
ค่ะ ก็มีใช้หญิงเกษตรนะปุ๋ยหญิงเกษตรใช้ฮะ
ครับ ใช้ด้วยใช้สามเกลอเลยครับแล้วหญิงเกษตรนี่เราเห็นความแตกต่างยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ ดูดูดูรากเขาก็ดูสมบูรณ์ขึ้นนะคะ
ความสมบูรณ์ดูได้จากอะไรครับ
ก็ปลายรากของเขาอ่ะมันจะมันมันมันแดงมันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ในฐานะที่พี่ขีนะครับเป็นผู้ที่ชื่นชอบชื่นใจกับผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมสามเกลอสูตรใหม่เนี่ยอยากจะบอกเพื่อนพ้องยังไงครับ
ก็อยากจะแนะนำนะคะในฐานะเกษตรกรมือใหม่ การที่เราใช้คู่หูมันง่ายเลยจบเลยตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นใบเป็นลำต้นเป็นดินเป็นราก เราจะทำดอกทำใบได้ทั้งหมดเลยค่ะจนกระทั่งจะเป็นผลนะเราก็สามารถฉีดที่ผลได้ค่ะทุเรียนที่เก็บเกี่ยวมาปีที่ผ่านมามันก็ลูกสวยน้ำหนักกำลังพอดีแล้วก็หนามสวย ก็อยากจะเรียนเชิญเข้ามาใช้แล้วก็ใช้คือมันถูกด้วยค่ะพูดง่ายๆสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นก็ใช้ได้เลย
นี่ก็
มันเป็นชีวภาพด้วยค่ะ
เท่านี้ก็ถือว่าสรุปโดยครบถ้วนนะครับทั้งเป็นพลังกายพลังใจให้กับมือใหม่ทุกท่านที่สำคัญครับเมื่อมีจำนวนมากมันลดทั้งต้นทุน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มผลทั้งผลผลิตไปด้วยนะครับ
ค่ะ
พี่หนิวครับพี่หนิวอยากจะบอกใครไหมครับว่าวิธีการที่จะใช้แล้วก็สามารถอยู่กับเวิลด์คลาสได้อย่างไรเรียนเชิญครับ
ก็อยากเชิญชวนให้เปิดใจลองใช้ใช้เต็มที่ใช้ให้มั่นใจเดี๋ยวต้นไม้ก็จะบอกเองค่ะ
แล้วพอท่านเขาอยากจะแบบอย่างอื่นๆมันแพงนะในฐานะพี่หนิวเนี่ยอยากจะบอกเขาไหมว่าเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกไหมหรืออย่างไรเชิญบอกได้ครับ
ถ้าอยากลดต้นทุนนะคะก็สมัครสมาชิกเวลานี้ยังมีโปรปีใหม่ลังแถมลังอยู่เลยค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าพูดจากหัวใจครับดังนั้นการที่เราใช้หัวใจพูดนั้นมันมากกว่าเสียงอันดังที่ส่งไปครับเพราะนี่คือความจริงที่ทุกครั้งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าความจริงนั้นมันก็คือความจริงจริงๆและความจริงนี้ครับมันสามารถทำให้ท่านเปลี่ยนชีวิตจากเกษตรกรที่ลำบากยากแค้นในการทำการเกษตรก็สามารถเพิ่มพูนกำไรได้สำคัญครับเพิ่มพูนกำไรแล้วชีวิตเราปลอดภัยเพราะมันปลอดภัยมันเป็นอินทรีย์สิ่งนี้คือต้องขีดเส้นใต้สำหรับชีวิตนักการเกษตรวันนี้เรามาในการที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างครับที่สำคัญอีกครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเพราะผลิตภัณฑ์ใหม่สูตรใหม่ปรับใช้กับเกษตรกรทุกคนครับหลายท่านครับเมื่อของดีอย่างนี้ก็มักจะมีผู้เลียนแบบที่สำคัญเลียนแบบเสมือนเลยนะครับแต่คุณภาพไม่เหมือนครับเพราะคุณภาพก็คือสิ่งที่ตัวจริงเท่านั้นที่เขาจะบอกว่าคุณภาพของเขานั้นใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจจริงๆคือความยั่งยืนทางการเกษตรและวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและทั้งสองท่านนะครับขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนะครับสูตรนวัตกรรมใหม่ให้กับทุกท่านได้รู้ว่าเมื่อเป็นของจริงต้องเป็นของจริงเท่านั้นครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้